นี่หรอนามงามฟังแล้วอยากซัดกราม นามงามคอยไร มีหน้าตาแต่ไม่มีสมอง ไทยไม่ได้โจมตีก่อน Father มึงสิมีแต่พวกมึงต่างหากที่ยิงกราด เด็กเล็กมึงยังไม่เว้น เซเว่น มึงยังยิงคนบริสุทธิ์ต้องหนีกันทั้งๆที่ชีวิตสงบดี พวกมึงต่างหากที่กราดกระสุนแบบไม่เลือกทิศ ปลิดชีวิตพวกเราไปหลายศพ เลิกตอแหลและดัดจริต ช่วยมีความคิดสักนิดก็ยังดี สวยแต่ไร้สมอง ประเทศไร้ของ ไม่มีคุณธรรม จ้องแต่ขโมย จ้องแต่จะปลอม บรรพบุรษพวกกูหลอมมากับมือจะมาเคลม หน้าไม่อาย คนดีต้องตาย พอพวกกูทำคืนถึงกับกลืนคำโกหกหน้าไม่อาย ไม่เคยเสียดาย เสียแค่เพื่อนบ้านชั้นต่ำแค่พวกควาย เริ่มก่อนคอยไร แกะหน้ากากทิ้งซะ ไอ้พวกปากหวาน คำพูดพ่นไฟ แต่ไส้ในมันว่างเปล่า เหมือนเรื่องเล่านิทาน มองตาแล้วรู้เลยความจริงนะมึงกลัว หน้ากากบางๆที่มึงใส่ไว้มันขาดวิ่นจนกูเห็นตัว กูรู้มึงเริ่มกลัว สิ่งที่มึงทำมันเริ่มออกแล้วปริบานอย่างกับบัว อยู่ใต้ต่ำตม หน้าก็สวยคม แต่งมขึ้นมามีแต่ตัวไร้สมอง เห็นแล้วสยอง เลิกสะนะคนโกหกให้ประเทศตัวเองหมอง ประเทศดีๆแบบนี้เอาไปเลยคำว่า fuck.